สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งฟาร์มหอยเชอรี่สีทองขอนแก่นนะคะ อัน มื้อนี้นะคะเมื่อเช้านี้พี่หนึ่งได้ยินว่าลูกค้าถามว่าอยากเห็นบ่ออนุบาลจังซี่นะคะว่าเฮ็ดแบบใดใส่แบบใดนะคะเดี๋ยววันนี้พี่หนึ่งสิไปเบิ่งนะคะ ว่าบ่ออนุบาลเฮาสิเฮ็ดแบบใดนะคะ นะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่ออนุบาลนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ฮอดบ่ออนุบาลของเฮาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะคะรวมๆนะคะ ของบ่ออนุบาลนะคะ ว่าสิแบบใดนะคะ นี่ก็เป็นบ่ออนุบาลของเฮานะคะบ่อของพี่หนึ่งก็จะเป็นบ่อพะยางนะคะบ่อพะยางขนาดสองคูณสามนะคะสองคูณสามจะใส่น้ำอ่ายี่สิบถึงสามสิบเซนนะคะ หรือสี่สิบเซนนะคะบ่เกินนี้นะคะ แล้วก็ใส่กระจาดลอยน้ำไว้แบบนี้นะคะ กระจาดที่มีรูข้างล่างนะคะ ใส่ลอยน้ำไว้แบบนี้นะคะลอยเหนือน้ำนะคะพี่หนึ่งก็ใส่ขวดมัดเป็นทุ่นไว้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เวลาลูกหอยเขา อ่าแก่จัดนะคะ เขาจะฟักตกลงไปนะคะ อันนี้ก็ฟักลงหลายแล้วนะคะ แบบนี้ เนี่ยนะคะ อ่าแบบนี้แบบนี้ฟักลงหลายแล้วนะคะ นี่นี่ก็วางไว้แบบนี้เลยค่ะ อ่าสามารถใส่ปริมาณที่หลายได้นะคะ ใส่ใส่หลายได้เนาะบ่ออนุบาลค่ะ อ่าเวลาเขาอนุบาลแล้วแล้วนะคะสามสิบถึงสี่สิบห้าวันเราก็จะค่อยเก็บเขาไปขุนอีกเที่ยนึงเนาะค่ะบ่ออนุบาลนะคะ นะคะใส่กระจาดไว้แบบนี้นะคะ พืชน้ำในนี่ก็ใส่หลายๆจักหน่อยนะคะ ใส่พืชน้ำหากยาวนะคะ เช่นจอกกุหลาบผักตบชวานะคะ แหนแดงสิก็ใส่ได้นะคะขอให้เป็นพืชน้ำนะคะ ใส่ได้เบิดนะคะ เอาใส่ไปแบบนี้เลยค่ะแต่มีฟักไปส่วนหนึ่งแล้วค่ะ ลูกน้อยของเขาก็จะฟักหลายแล้วนะคะ เนี่ย ตัวน้อยๆนี่ค่ะ ลูกน้อยเขานะคะนี่ เนี่ยค่ะ มีส่วนที่ฟักลงไปหลายแล้วนะคะก็มีนะคะ เนี่ย อ่าแล้วเขาก็ใส่ลงไปนะคะ ตามที่ปริมาณที่เขาแบบว่าเออรู้ว่าเขาหลายแล้วเขาจะค่อยพอนะคะ นี่ก็จะเป็นบ่ออนุบาลนะคะ ใส่กระจาดที่มีรูข้างล่างนะคะลอยน้ำไว้แบบนี้นะคะบ่ควรที่สิเอาวางไว้แดดจัดนะคะเอาวางไว้ในร่มนะคะ นี่นะคะ พื้นที่อ่าฟาร์มก็จะเป็นโล่งโปร่งสบายนะคะร่มรื่นแบบนี้นะคะ หอยเขาจะสุขภาพดีนะคะ ให้มันนั่นอากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ สามารถใส่ขนาดบ่อที่กว้างได้นะคะ ใส่ขนาดบ่อที่กว้างไว้ หรือประมาณหนึ่งคูณหนึ่งเมตรขึ้นไปนะคะ จะเป็นบ่ออนุบาลได้ดีนะคะ บ่อนี้กับพืชน้ำยังหน่อยอยู่นะคะ เดี๋ยววินจะหามาใส่อีกนะคะ ใส่หลายๆเลยนะคะ นี่ก็สิประมาณนี้นะคะบ่ออนุบาลนะคะ ที่ฟาร์มน้ำหนึ่งฟาร์มหอยเชอรี่สีทองขอนแก่นนะคะก็ให้เพื่อนๆเอาไปเฮ็ดเป็นแนวทางนะคะ เป็นเทคนิคในการ อ่าเลี้ยงของอยู่ฟาร์มนะคะ ก็สิเฮ็ดประมาณนี้นะคะ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งกันนะคะ สวัสดีค่ะ